อยากเป็นทหารแต่ไม่รู้เขาสมัครกันที่ไหนก็เดินทางมาเลยแล้วโอ้ย โอ้โห ต้องมีเกรดแน่เลยเล่นโทรศัพท์มีซะด้วย พี่อยู่เลยครับ
ครับ
เอา พี่ไปไหนอะ
กูเอาตังค์กูไปซื้อมือ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ นี่เพื่อนมึงสิ มาทำอะไร
พี่ สวัสดีครับ
ดีครับ
คือว่าพี่เป็นคนที่สมัครทหารมาครับเนี่ย
ใช่
จริงปะเนี่ย
เก่ง
คือว่าผมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปนั่งข้างล่างอย่านั่งเทียบรุ่น
เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ กูเป็นแม่ทัพ
โอ้โหเป็นถึงโดนแม่ทัพเลยเนี่ย
เป็นแม่ทัพ
โอ้โหคือพี่ครับผมเนี่ยอยากเป็นทหารมากเลยผมเนี่ยรักชาติ
เอาชาติ
ครับผม
จะเป็นทหารเหรอ
ครับ
อะไรยืนนี่เดี๋ยวดูส่วนสูงหน่อยว่าได้เปล่าผ่านไม่ผ่าน กูให้มึงยืน
ยืนแล้วครับ ยืนแล้วพี่
ให้มึงยืนด้วยเหรอเนี่ย
ผมยืนแล้ว แต่มันรักไง
แต่เป็นรักถือว่าให้เห็นหน้าตาดีเลยรับนะเนี่ย
เอ้ยแหมพูดเพราะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชื่อเติมครับ
ถือไม้เลย
ถือไม้ด้วยผมเป็นแม่ทัพตรงขนาดนี้เลยเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมมา
รับรางวัลกัน ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับดาวร้ายน้องแชมป์นะครับผมหรือดาวร้ายผ้าเย็น3ผืน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่พูดอะไรครับเนี่ย
มาชื่ออะไร
ผมชื่อเติมครับ
ถือไม้หน่อยเดี๋ยวก็ชื่อให้
โอ้โหต้องยศแม่ทัพต้องถือไม้ด้วย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเติมครับ
ชื่อเติม
ครับ
นามสกุล
ดีติ่ง
ฮะ
หู
ดีติงหู
ครับผม
อย่าเว้นนานดิ ดีติงหู
ครับ
อันนี้ปั๊มลายนิ้วมือตรงนี้
ปั๊มลายนิ้วมือด้วยเหรอโอ้ยพี่ในวัยรุ่นนะเนี่ย
กดเบาๆดิเดี๋ยวหน้าจอเขาแตก ยืมเขามาเอาไป
ขอบคุณมากครับพี่
โชคดีโชคดี
เดี๋ยวผมเข้าไปนะ
ไปนู่นเลย
ขอบคุณมากครับ
รับเครื่องแบบทหารเลยไป
ครับ
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
เพื่อน
โอ้โหไม่เจอนานหล่อกันเยอะ
ชื่ออะไรเนี่ยไอ้ตุ๋ยปะเนี่ย
เฮ้ย กูชื่อเติม
เติมเหรอ
เฮ้ยนี่
ใครอ่ะ
สมัครทหารเลย
เหรอ
มึงคุยกับเขาเลย
เออ ป๊อก ดีครับ
ป๊อกพ่อผมติดตะแก อย่ามาล้อเล่นไม่ตลก
ไม่ผมเห็นหน้าคล้ายๆคนแถวบ้านผม
กูไม่เคยอยู่แถวบ้านมึงอะ
หน้าคล้ายไงคนแถวบ้านผมแต่เขาตายไปแล้ว
ใครอะ
ป๊อกเนี่ย
เป็นอะไรตายอะ
หอยนี่ตายพี่
รอ
ไม่รู้ไปทำท่าไงไม่รู้
ได้ข่าวว่าตายเพราะตะแกนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ผมอยากเป็นทหารพี่
จะเป็นทหารเหรอ
ครับ
จะเป็นจริงเหรอ
ผมอยากเป็นจริงครับ
เงินเดือนมันน้อยนะ
โอ้ผมรักใจมันรัก
มาชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเล่นกัน
ชื่อเล่นได้
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ผมไม่ พี่เป็นอะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นนะชื่อเล่นชื่อโตครับ
ชื่อโต
โต
ปลดล็อกตรงไหนวะเนี่ย ชื่อเล่นชื่อโต
โตครับ
ชื่อจริงชื่อจริง
สมทวยหนีบหีบหนี
ฮะ
สมทวย หนีบหีบหนีครับ
สมทวย
หนีบหีบหนี
หนีบ
หีบ
หีบหนี
ครับ
ใครตั้งชื่อให้มึงเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ครับ
พ่อแม่ชื่ออะไร
แม่ผมอะ
แม่ชื่ออะไร
แม่ผมชื่อสมศรีหีบหอม
สมศรีหีบหอม
ครับ
พ่อล่ะ
สุขสันต์เป็นวันๆกว่าจะเสร็จ
นี่พ่อแม่ตั้งให้เหรอ
ครับผม
ได้ปรึกษาพระไหม
ปรึกษาแล้วครับ
พระวัดอะไรนะ
พระวัดลิงดูด
เจ้าวาดชื่ออะไร
พระครูกวยก็ไปโยกสีโล
พระครูกวย
ครูกวยก็ไปโยกสีโลครับ เจ้าวาดวัดนี้
เหรอ
ครับผม
แม่ชื่ออะไรนะ
สมศรีหีบหอม
มีพี่น้องไหม
เอาพี่น้องก็มีครับ
พี่น้องชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
มึงอยากรู้จังวะ
เอาก็เป็นทหารมันต้องกรอกเลยเผื่อมึงตายเขาได้แจ้งญาติเยอะว่ามารับศพ
พี่ชายผมอะ ถลอกศักดิ์รักศิลป์
ชื่อเหมือนนักมวยเลย น้องชายไหม
เป้งศักดิ์
นามสกุล
รักศิลป์เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
มึงชื่ออะไรนะลืมแล้ว
สมทวยหนีบหีบนี้
มาพิมพ์เลยแล้วกัน
ครับผม
สมทวย
ครับ
สอเสือนะ
สอเสือมอม้า
อย่าไม่ต้องสอนกูเขียนเป็น
เอาขอโทษครับ
สอเสือ สารสม
สมทวย
ทอทหารใช่ไหมหรือทอหนู
ทอทหารทอทหาร
ทอทหาร
ทวยทวย ทวยพี่สมทวย ทวย
กูรู้แล้วไอ้ทวย ไม่ต้องย้ำมากหรอกกูได้ยิน
ผมกลัวพี่จะลืมครับ
นามสกุล
หนีบหีบหนี ครับผม
ปั๊มอะไรนิ้วมือกัน
ครับ อ่ะ
วัดส่วนสูงยืน กางแขนออก แขนซ้าย ยาวเท่ากับหนึ่งแขนซ้าย
วัดแล้วเหรอพี่
วัดสิ
เอาวัดก็วัด
ก็วัดไงล่ะ
นะครับ
ยืนมา แขนขวา ยาวเท่ากับแขนเมื่อกี้นี้
ว่าเหรอว่าเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ว่าเหรอว่าเลย ถ้าใช่ก็ใช่
ยืนอกผายได้ถึงทหาร
ทำอะไรครับ
วัดหน้าอก มึงขำอะไร อกผายไล่พึ่ง
ครับ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เป็นทหารต้องเสียงดังเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
กูคุยกับมึงเนี่ยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ เฮ้ยพี่ โอ้เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน เป็นไรเนี่ย
เบลมีอ่ะ เอามา
จมูกแดง
มึงจะห่อทำไมล่ะเป็นทหารต้องออกขายได้เพิ่งยืดออกตรง
เสี่ยวพี่
เอ๊ะจะห่อทำไมกูกินนี่
มีคนเรื่องผัดไทยนะกิน อ้าว แล้วมึงห่อทำไมเนี่ยพี่
เอาไปเผื่อพ่อกับแม่ที่บ้านสิ ไป
โอเคผมไปก่อน
รับเครื่องแบบข้างในเลย
ครับ
ชื่อพ่อมึงชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่อพ่อชื่ออะไร
สมศรีหีบหอม
ชื่อแม่มึงแล้วล่ะ
โอ้ยอย่าถามบ่อย ไปนะพี่สมถ้วยนะ
ไปโชคดี ผมด้วย
ถ้วย ไปแล้ว
โชคดีได้ถ้วย